นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิงท่ามนะครับหรือว่าเห็ดตับเต่านะครับ เมื่อนี้ได้มานะครับ บ่าวจอยบันเทิงศิลป์เอามาฝากครับอยู่หน้าบ่าวจอยนะครับเห็ดเผิงท่ามมีแม่เสียธุกินนี่ แม่กำลังติดตำเครื่องตำยัง เห็นบ่อยครับ เห็ดสุกินมันนี้มาหน้านะครับ พี่น้องเตรียมของมาหลาย นี่ พริกแห้ง นี่ ออกมาหน้าแล้วออกมาหน้าแล้วครับพี่น้อง เตรียมมุงเตรียมหมอนมาอย่างดีผัดหลอกผัดล่ม นะครับ เตรียมพร้อม
หมอนั่นมันหน่อยขวดน้ำบ่ถึง
แกงเห็ดเผิงท่ามเห็ดตับเต่าเนี่ย แล้วแล้วแม่ให้แล้วแล้ว
ไปลืมหยังลืมแนวล้างถ้วย ลืมน้ำยา
แล้วแล้วเห็ดเผิงท่าม กินแซ่บๆที่นี่ อันนี้แกงไก่เส้นน้อไม่สมบัดที่นี่ สองเมนูเลยบัดนี้ครับ อืม
เรื่องของเฮ็ดให้แม่ให้คน
ปลาแดกเขาก็มีที่นี่
บุดแดงไปเรื่องเรื่องกับคนที่ขับ
มาเข้ามาที่ไหนมา
โมทนาความว่า
ได้เวลาแล้ว
มาจาก
มาเบิ่งอีแม่เฮาเฮ็ดหยังสู้กินเนี่ยเบิ่งเอา
เป็นอย่างอีแม่
เนี่ย เมนูนะ
เอาออกนะ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
อืม
เห็ดเพิงท่ามหรือเห็ดตับเต่านี่สองเมนู
ตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายา
แก้ ว
มาอันนี้
นาง
มาเข้ามาอีแม่เฮาหิวแล้วกองนั้นบ่มีเขาดอกอีแม่มีแต่สายไฟ
หูอยู่หูอยู่เจ้าของเป็นผู้แต่ง
<laughs> เตี้ย
เอามาจกเขาโดย
อ้าวอีแม่ อีแม่หูอยู่บ่ได้
สายกระติกน้ำห้อน
อ่า กินข้าวกินปลา
จำให้เพื่อนละบ่
โอ้ยท่านแต่จำเลยเขาก็หา
จำตัวเพิ่นสิให้สู้มื้อนี้
มาก็ได้กินสิแล้วเนาะ
ว่า
มาอยู่ไฮ่อยู่นาก็ได้กินข้าวน้ำจังซี่แล้ว เออ
พิจารณาเอาลวกกันนี่
พิจารณาเอาเด้อถ้าสิมากวนมาหยังมาบอกโชคบอกลาภบอกเบอร์บนตัว
ใหญ่แล้ว
เออ
เฒ่าแล้วละใหญ่บ่ว่าได้ควร
อืม อืม
ปูปลาหน้าน้ำคันนี้ผู้อื่นมากอะ
อืม
แกงไก่แกงไก่ให้น้องผสมกับแก้ว
อืมเห็นบ่น่ะ เอาให้ตลอด
แรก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 
กบห้อง
แรกแรก แรก จานย่าไปเก็บผักกระโดดมาในนั่นน่ะ ยอดผักกระโดดน่ะ ไม่มีผัก ลงมา
กินนะเนี่ย
<laughs> เอากินที่นี่
กินนี่แก้ว
เปิดงาน
นี่แก้วขี่กระมุย
คือบางสัน
แก้วขี่กระมุยยังไงไผ่เล่าข้าวว่า
อืม คือปลาแดกปลาแดกปลาไหลไผ่บ่อีไทยบ่
อืม
ไป
อืม
นี่ยังอ่ะ
มันแสบจนเสดือดเนาะ
บ่
คอยไปปลาแดกบอกกัน
นี่ เข้ากันบ่
ก็ปลาแดกบอก ยัง บ่ได้เอาไป
มันเป็นจังไดวะเนี่ย
อืมแสบเลยผักกระเดา
ต้นบ่ฝาดมันบ่
มันเป็นจังไดผักกันนี่ผักกระโดนนี่บ่
ผักกระโดนต้นนี่
กินก็ป้นกุ้งป้นหยังแซ่บนี่ล่ะ
บ่
เอาบ่ค่อยกินสิผักกระโดด
เฮ้ยครับอืมข้าวชาด้วย
โอ้ยทานที่ตาย
ไอ้หันละ บ่มีไหขีบออก
ว่า ย่านบ่อิ่มเดี๋ยวคือเก็บมาอีก บ่
เก็บมากิน
อืม มันก็แซ่บเลยเหรอ
แซ่บกินกับปลาแดก
อืม
กับปลาแดกบองเด้อ
เนี่ยปลาแดก
แซ่บผักกระโดนเนาะ อืม อืม อันนี้ผักแห้งนี่แม่
โอ้ยไปถิ่มเสื้อไฟนั่นน่ะ
ผักขั้นสอง
ตัวนี้ละรสชิมดอก
อืมที่จะกินผักกระโดด เคยเก็บมาอยู่ มาแต่เฮียนมันใส่เนื้อแต่ข้าว
นี่เห็ดเผิงข้าม แม่นบ่แม่ นี่เห็ดเผิงข้าม อืม กิโลละห้าร้อย
บ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวมาฟรี
เออคือเดี๋ยวมา
น้องฮักก็ต้องให้จ้ะ
อืม พึ่ง
จะน่าเห็นเพื่อนเขาก็
<laughs>
มันตัวมันนอน
มันผสมพอกินบ่ มันผสมพอกินบ่ แม่นได้ล้างหรือบ่
บ่ล้างกินเลยเข้มนี่
แซ่บปะ อือหือ
แซ่บคำเดียวคำสุดท้าย
เนี่ยพอกระโดนห้อย เอาไปแดก
อือหือคุยไปอย่างเลย
อ่า อย่างละแนวถือ
อืม
นี่คือกันที่บ่ทันถึงเลย ฮะ
นี่แม่ข่อยมีข้าวแซ่บ
ยิ้มหมดเลย
อืม เขากันเก่งก็บักกระโดนเนี่ย
โลกา
ป่นเห็ดคือกันแต่กินกับปลากระโดนป่นเห็ดละโงก
เหยียดขาหลุดไหม
ว่าจะที่จับแกงเอา ตั้งหันมาตัว สูง
อืมปลามาเล่นใหม่
โอ้ปลาตัวนี้
แซ่บมั้ยแม่ ไม่แซ่บบ่เนี่ย
หลับปลากระโดนกับปลากระโดน
ปลาเล่นน้ำเล่นไม้จน
ซุ่มต้นยูซี่กินกับว่า นั่งต้น
มันฝาดมันบ่
อืมปลาแห้ง
เฉพาะจะไปเก็บเก็บอีกแล้วมันแสบ
อืมอืมมันบ่
คอยกระบาลมันสิฝาดเหรอ
มัด
เป็นนี่เห็นใส่ร่างก็บ่ผ่าน
อืม
มันเศร้าก็กินก็ว่าไปเอาใส่ตา
ต้นลูกกล้วยอย่าฝาดเด้
ของพายุ
อืม
แค่มันเที่ยวดูไปดูพยายามติดโควิด มันยังไปหาซื้อหาทุ่มนะโอ้หาหาตีหา หาซื้อสิ่งโอ้นี่จะหมอ มาหอดจากวัดอันนี้ นี่ วัดอันของแรง
อืม ไม่แง่กันยังอยู่นก แต่ว่ามีหนังกระติกบ่มีปืนเนี่ย ห้องอยู่เทิงหัวกับห้อง
นะ พวกกวนมันเด้
คันพูดใส่ แม่งดาเขาเอาไฟไปเดินแบบนี้เลย
เอาโอ่งมา เอาสังสีลง
กะละมังก็ได้
ข้ามต่อไปขวได้เหรอ
ก็ได้ถามพระเยซูเราไปแห้งเลยบ่ลืมว่า
อีกวะ
ยัง
ใบกระโดน
ทอดแล้วนะครับ
บ่พอดีเห็นปะ
อืม มันสิปวดว่าจะกินคาบไหมนะ
เห็นว่าแซ่บก็สิเอาจนหมดคาเดียวบ่
เราก็มากินนี้ได้ในแกงเราไปสมมันสุก บายเขาจะเขาไปเอาเขามา
เขาสิมากินเขาแล้วเพิ่นก็สิมา แล้วก็เจ้ามามา บ่ได้ใส่อิหยังเพิ่มเลยนะ คันบ่ล้างเรากินบ่ได้มันเข้ม ซิมมึงจะเป็น
ที่มังกรเหรอมันบอก
ไปซิมเลยนะบ่ซิมเอาใส่ไปกินเข้มตอนละ
อืม เป็นปีเลย
เข้มคือหยังเข้มจนขม จำกันกับของ ไอ้ หนึ่งไอ้หนึ่งก็เรื่องก่อน แต่ว่ามันหงแสบเนาะมันสมอันนี้มันขาว เอาด้วย
เอาเอา เปลี่ยนท่า โอ้ยกินข้าวแซ่บเนาะ
อืม
มาน่ะ
กลัวเสียแสบ
อืม
มันอยู่ไส
แกงเห็ดเห็ดไอ้เพิงท่ามเนี่ย
อืม มันยังนุ่มๆอยู่
เนี่ย
อืม เอาแค่ไหนเถากำลังนุ่ม เขาอยู่บ่แม่
อืม
อืม
อืม อ๋อสำนีแหละครับพี่น้องกินเขาก็มาที่นี่ มาเด้อมาเด้อที่นี่เอา เตรียมรถผู้ใดอ่ะ
ไอ้ไม้สิ
ลงมาเหรอ
แล้วโทษทำเจ้าเห็นอยู่เจ้า เราอยู่แค่คนตาย
ไม่ใช่ว่าผู้ซอยไหม
โอ้ไม้คุณอ่ะ
อืม ไม่